ท่องตำนานไปกับอริชัย EP หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มหาตำนานแห่งศรัทธา ย้อนรอย องค์พระปฐมเจดีย์แห่งสุวรรณภูมิ ท่ามกลางที่ราบลุ่มแม่น้ำท่าจีนจังหวัดนครปฐม มีมหาเจดีย์องค์หนึ่งตั้งตระหง่านเสียดฟ้า สีทองสุกปลั่งยามต้องแสงอาทิตย์ มองเห็นได้จากระยะไกลนับสิบกิโลเมตร นี่คือ พระปฐมเจดีย์ ปูชนียสถานศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่ได้เป็นเพียงสิ่งก่อสร้าง แต่คือหมุดหมายแห่งกาลเวลาที่บันทึกเรื่องราวความเชื่อ ศิลปะ และการเมืองการปกครองของแผ่นดินไทยมากว่า สองพัน ปี หากจะเล่าเรื่องราวของมหาเจดีย์องค์นี้ให้ครบถ้วนและก็ถูกต้องตามความเป็นจริง เราต้องหมุนเข็มนาฬิกาย้อนกลับไปไกลถึงยุคก่อนประวัติศาสตร์ชาติไทยจะก่อร่างสร้างตัว รุ่งอรุณแห่งศรัทธา ยุคสุวรรณภูมิและทวารวดี เรื่องราวไม่ได้เริ่มต้นที่เจดีย์ทรงระฆังคว่ำสีทองที่เราเห็นในปัจจุบัน แต่เริ่มต้นขึ้นเมื่อราวพุทธศตวรรษที่สาม ประมาณ สองพันสามร้อย ปีก่อน ในสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราช กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งอินเดีย พระองค์ทรงส่งพระสมณทูตออกเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปทั่วสารทิศ และหนึ่งในสายนั้นคือ พระโสณเถระ และพระอุตรเถระ ผู้เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมายังดินแดนที่มีชื่อว่าสุวรรณภูมิ นักโบราณคดีและนักประวัติศาสตร์สันนิษฐานตรงกันว่า จุดศูนย์กลางของสุวรรณภูมิในเวลานั้น น่าจะตั้งอยู่ที่เมืองนครปฐมโบราณแห่งนี้นี่เอง หลักฐานชิ้นสำคัญที่ยืนยันความเก่าแก่คือการขุดพบ พระธรรมจักรศิลา และกวางหมอบ จำนวนมากในบริเวณนี้ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพุทธศาสนายุคแรกที่ยังไม่มีการสร้างพระพุทธรูปในยุคอโศก รูปทรงที่แท้จริงในอดีตนั้น ท่านต้องจำไว้ก่อนนะครับว่า พระปฐมเจดีย์องค์แรกสุด ไม่ใช่ทรงระฆังคว่ำแบบลังกาอย่างที่เห็นทุกวันนี้ แต่เดิมนั้นเป็นสถูปทรงโอคว่ำหรือว่าทรงครึ่งวงกลม คล้ายกับสถูปสันจีในประเทศอินเดีย ไม่มีลวดลายวิจิตรพิสดาร เน้นความเรียบง่ายแข็งแกร่ง ก่อด้วยอิฐขนาดใหญ่เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธองค์ นี่คือปฐมบท หรือเจดีย์องค์แรกแห่งสุวรรณภูมิอย่างแท้จริง กาลเวลาล่วงเลยมาถึงช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก ยุคที่อาณาจักรธรวดีรุ่งเรืองถึงขีดสุด นครปฐมกลายเป็นเมืองท่าสำคัญที่มีชื่อว่านครชัยศรีหรือสิริชัย ผู้คนในยุคนั้นนับถือพุทธศาสนานิกายเถรวาทอย่างเคร่งครัด พระเจดีย์องค์เดิมได้รับการดูแลรักษาเรื่อยมา จนกระทั่งอารยธรรมเริ่มเปลี่ยนผ่าน การเปลี่ยนแปลงแห่งยุคสมัยและอิทธิพลขอม เมื่อกาลเวลาหมุนผ่านเข้าสู่พุทธศตวรรษที่ สิบหก อิทธิพลจากอาณาจักรขอมหรือเขมรโบราณเริ่มแผ่ขยายเข้ามาครอบคลุมลุ่มน้ำเจ้าพระยา รูปแบบศิลปกรรมและความเชื่อเริ่มเปลี่ยนแปลงไป ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์และร่องรอยที่ปรากฏ เชื่อกันว่า ในยุคนี้เองที่สถูปทรงโอคว่ำเดิมได้ถูกดัดแปลง หรือว่าสร้างครอบทับใหม่ให้กลายเป็นยอดปราง ตามแบบสถาปัตยกรรมขอมคล้ายกับพระปรางสามยอดหรือปรางวัดอรุณแต่เป็นทรงโบราณ เจดีย์องค์เดิมจึงมีสภาพซ้อนทับกันอยู่ ฐานล่างเป็นสถูปธรวดี ยอดบนเป็นปรางแบบขอมสูงตระหง่านอยู่กลางป่า แต่เมื่อแม่น้ำท่าจีนเริ่มเปลี่ยนทิศทางไหล เมืองนครปฐมโบราณที่เคยรุ่งเรืองก็เริ่มประสบปัญหาขาดแคลนน้ำ ประกอบกับโรคระบาดและภัยสงคราม ผู้คนจึงเริ่มอพยพทิ้งถิ่นฐาน ย้ายไปสร้างเมืองใหม่ทางทิศตะวันออกแบบอโยธยา ปล่อยให้มหาเจดีย์องค์นี้ถูกทิ้งร้างอยู่กลางป่าดงดิบรกชัด เต็มไปด้วยเถาวัลย์และสัตว์ป่า นานนับร้อยปี จนกลายเป็นเพียงตำนานที่เล่าขานกันในหมู่ชาวบ้านถึงเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์กลางป่า แต่ชาวบ้านแถวละแวกนครปฐม ต่างเล่าถึงตำนานของพญากงพญาพาน แม้นักประวัติศาสตร์จะเน้นที่หลักฐานอิฐหิน แต่ชาวบ้านนครปฐมมีความจริงในแบบตำนานที่เล่าขานคู่กันมา นั่นคือเรื่องราวของพญากงพญาพาน เรื่องราวโศกนาฏกรรมลูกฆ่าพ่อ ตามตำนานเล่าว่า พญากงเจ้าเมืองนครชัยศรีมีโอรสชื่อพญาพาน แต่โหรทำนายว่า กุมารนี้มีบุญแต่ว่าจะมาฆ่าพ่อ จึงถูกนำไปลอยแพ ยายหอมเก็บไปเลี้ยงจนโตใหญ่ พญาพานเก่งกล้าสามารถจนได้กินเมืองบุรีรัมย์หรือว่าราชบุรี และยกทัพมารบกับเมืองนครชัยศรีจนพลั้งมือฆ่าพญากงพ่อแท้ๆตายบนหลังช้าง เมื่อรู้ความจริงว่าตนทำปิตุฆาต พญาพานเสียใจอย่างที่สุด จึงถามพระสงฆ์ว่าจะไถ่บาปอย่างไร พระสงฆ์บอกว่าต้องสร้างเจดีย์ให้สูงเท่านกเขาเหิน บ้างก็ว่าช้างเอามือก่ายถึงจะล้างบาปได้ ท่านจึงสร้างพระปฐมเจดีย์ขึ้นมา แม้นี่จะเป็นตำนานปรัมปราแต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงความผูกพันของคนท้องถิ่นที่มีต่อเจดีย์ว่า มีความสำคัญถึงขนาดใช้ล้างบาปหนักที่สุดในทางพุทธศาสนาได้ การค้นพบครั้งยิ่งใหญ่โดยเจ้าฟ้าพระ กลับมาสู่หน้าประวัติศาสตร์จริง ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น พื้นที่นครปฐมยังคงเป็นป่ารกร้าง จนกระทั่งในสมัยรัชกาลที่สามพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ขณะนั้นพระองค์ยังทรงผนวดเป็นวชิรญาณภิกขุ ได้เสด็จธุดงค์จาริกแสวงบุญไปตามป่าเขาลำเนาไพร ท่านได้มาพบกับซากโบราณสถานขนาดมหึมาจมอยู่ในดงไม้รูปร่างแปลกตา คือฐานเป็นทรงกลมแบบโอคว่ำยอดเป็นปราง ยอดหักพังทลายลงมาบ้างแล้ว ชาวบ้านเรียกกันว่า พระประถม หมายถึงเจดีย์องค์แรก ด้วยพระปรีชาสามารถและวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล พระองค์ทรงวินิจฉัยจากรูปลักษณ์และวัตถุโบราณที่พบว่าเจดีย์นี้น่าจะสร้างมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศกมหาราช ซึ่งเก่าแก่กว่าเจดีย์ใดๆในสยามประเทศ ทรงตระหนักถึงคุณค่ามหาศาลทางประวัติศาสตร์และศาสนา จึงทรงตั้งพระทัยมั่นว่า หากได้ครองราชย์เมื่อใด จะบูรณะมหาเจดีย์องค์นี้ให้กลับมารุ่งโรจน์ดังเดิม มหาอภิโปรเจกต์แห่งสยามรัชกาลที่สี่ถึงรัชกาลที่ห้า เมื่อพระองค์เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นรัชกาลที่สี่ในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบหก โปรดเกล้าให้เริ่มโครงการบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งประวัติศาสตร์ ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยในทางวิศวกรรมสมัยนั้น เจดีย์องค์เดิมมีสภาพทรุดโทรมมาก หากจะซ่อมแซมเพียงผิวเผินคงไม่ถาวร พระองค์จึงตัดสินใจ สร้างเจดีย์องค์ใหม่ครอบองค์เดิมไว้ทั้งองค์ การออกแบบทรงให้เปลี่ยนรูปร่างจากยอดปรางเป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำแบบลังกา เพื่อให้ถูกต้องตามพุทธศิลป์ที่นิยมในสมัยนั้น และเพื่อความแข็งแรงมั่นคง การก่อสร้างต้องใช้ไม้ซุงขนาดใหญ่จำนวนมหาศาลจากป่าเมืองกาญจนบุรีและหัวเมืองต่างๆล่องแพไม้ไผ่มาตามแม่น้ำ ใช้ช้างชักลาก และใช้แรงงานคนนับหมื่นก่ออิฐถือปูนขึ้นไปทีละชั้น ใช้โซ่รัดองค์พระ เนื่องจากเจดีย์มีขนาดที่ใหญ่และก็หนักมาก ตั้งอยู่บนดินเลนของลุ่มแม่น้ำ เพื่อป้องกันการพังทลาย ช่างหลวงได้ใช้โซ่เหล็กขนาดมหึมา รัดรอบองค์เจดีย์เอาไว้เป็นชั้นๆ เพื่อเสริมความแข็งแรง เทคนิคนี้ยังซ่อนอยู่ภายในเจดีย์ปัจจุบัน การก่อสร้างกินเวลายาวนานข้ามรัชกาล พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ เสด็จสวรรคตก่อนที่เจดีย์จะเสร็จสมบูรณ์ แต่ก็ได้วางรากฐานไว้เกือบทั้งหมดแล้ว ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ทรงรับช่วงต่อภารกิจนี้ พระองค์ทรงโปรดให้ ปูกระเบื้องเคลือบสีเหลืองทอง จากเมืองจีนทับทั่วทั้งองค์เจดีย์ นี่คือที่มาของสีทองอร่ามที่เราเห็น ไม่ใช่การทาสีแต่เป็นกระเบื้องเคลือบ ซึ่งทนแดดทนฝนมานับร้อยปี สร้างวิหารสี่ทิศ และระเบียงคดรอบองค์เจดีย์เชื่อมต่อกันอย่างงดงาม แขวนระฆังรอบระเบียงเพื่อให้เสียงกังวานยามลมพัด จนกระทั่งแล้วเสร็จสมบูรณ์ กลายเป็นพระปฐมเจดีย์ที่มีความสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสี่ห้า เมตร เทียบเท่ากับตึก สี่สิบ ชั้น ซึ่งถือว่าเป็นเจดีย์ที่สูงที่สุดในประเทศไทย และสูงที่สุดในโลกในยุคนั้น ยุคแห่งความรุ่งโรจน์ และมรดกความทรงจำรัชกาลที่หกถึงปัจจุบัน ประวัติศาสตร์น่าสำคัญอีกบทหนึ่งเกิดขึ้นในสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก พระองค์ทรงมีความผูกพันกับจังหวัดนครปฐมเป็นพิเศษ ทรงสร้างพระราชวังสนามจันทร์ไว้ใกล้ๆ รัชกาลที่หกโปรดเกล้าให้หล่อ พระร่วงโรจนฤทธิ์ศรีอินทราทิตธรรมโมภาส มหาวชิราวุธราชปูชนียบพิตร พระพุทธรูปยืนปางห้ามญาติศิลปะสุโขทัยที่งดงามที่สุดองค์หนึ่ง จากเศษชิ้นส่วนที่ชำรุดซึ่งทรงเก็บสะสมเอาไว้ นำมาหล่อใหม่ และอัญเชิญมาประดิษฐานไว้ที่ซุ้มวิหารด้านทิศเหนือขององค์พระปฐม และที่สำคัญที่สุด พระองค์ได้มีพระราชพินัยกรรมระบุว่า เมื่อพระองค์สวรรคต ให้นำพระบรมราชสรีรังคารหรือว่าเถ้ากระดูกส่วนหนึ่ง มาบรรจุเอาไว้ที่ฐานของพระร่วงโรจนฤทธิ์ เพื่อให้พระองค์ได้อยู่ใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนาและประชาชนที่มากราบไหว้ตลอดไป จิตวิญญาณแห่งนครปฐม พระปฐมเจดีย์ที่ท่านเห็นตระหง่านอยู่จนถึงทุกวันนี้ ไม่ใช่เพียงกองอิฐปูน แต่คือ หนึ่ง หลักฐานของยุคสุวรรณภูมิ ไส้ในสุดคือสถูปยุคอโศกและธรวดี สอง ร่องรอยอารยธรรมขอมชั้นกลางคือปรางขอม สาม อนุสรณ์แห่งความกตัญญูและวิสัยทัศน์ของกษัตริย์จักรีวงศ์ เปลือกนอกคือเจดีย์ทรงระฆัง รัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้าและรัชกาลที่หก ทุกวันนี้ เมื่อท่านเดินเวียนเทียนรอบองค์พระ มองขึ้นไปเห็นกระเบื้องสีเหลืองทองระยิบระยับ ขอให้ท่านระลึกว่า ท่านกำลังเดินรอบประวัติศาสตร์ที่มีชีวิต อายุกว่า สองพัน ปี สถานที่ซึ่งกษัตริย์หลายพระองค์ทรงทุ่มเทแรงกายแรงใจบูรณะเพื่อรักษาปฐมบทแห่งพุทธศาสนาในแผ่นดินไทยให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน และที่กล่าวมาทั้งหมดนั้น คือความจริงอันยิ่งใหญ่และน่าภาคภูมิใจของพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป และถ้าหากว่าไม่เป็นการรบกวนมากเกินไป ขอให้ท่านช่วยแชร์ไปให้กับคนที่ท่านรักด้วย สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีครับ